อันยังว่ามีสองขวด
แม่แก้วกินไวน์
โอ้ เขาเจ้าเฮ็ดหยังกันเนาะบัดนี้เนาะคือเป็นตา
โอ้ ก็มีหลายอย่างอยู่หั่นล่ะ
ตาแซ่บตานัวแท้เนาะบัดนี้เนาะ
เอา
เขาเจ้ากำลัง
เจ้า
โอ้
สิซุ่มกันนี่นะนี่นี่เห็น
ปาด
มันบ่ตำบัก
ถากหญ้า
ทางนี้
หุ่งตำบักหุ่งแกงหน่อไม้
ทักยอดก็เราที่ถากหญ้าไว้ถากก็
โอ้กินกันหลายคนเป็นตาแซ่บแท้วะโอ้มีหยังกินแนววะ
สตอลาวสตอใต้มีเบิด
ปาดเตียงหน่อไม้
กินอยู่บ่อ่ะ
โอ
ไปทอด้ไข่หันไข่อยู่หัน
อีหยังคืองามแท้อันนี้แป้งแซงแท้ของขวดนี่
น้องกินแล้ว
จังว่านี่แหละ
ครบตูบตัวนี้
บักอันนี้มึงขึ้นจะมาให้กูนุ
โอ้
ตำบักหุ่งยำเทียงน้ำก้อนก็มีบัดนี้น้ำก้อนน้ำ
โอ้
โอ้
ก้อน
ปาดหลายคนเป็นตาแซ่บใช่ปะ
โอ้ย
โอ้
เดี๋ยว
โอ
ตาย้ตายตายตาย
มาไวกูมาจะทั้งเฮือนเราแหละบางอย่างเนี่ยแม่ตก
ปาดเป็นตาแซ่บเนาะกินข้าวเที่ยงซุ่มกันบัดนี้นะครับบัดนี้
เขียวมาเขียวมา
นี่ยังกินแนวแกงหน่อไม้ตำบักฮุงหลายอย่างโอ้ข้าวปุ้นก็มี
กูมาแต่เฮือนเราหนาเฮือนเราแหละวะ ยายลียายลีอยากกินมกฮวก
อืมไม่ได้หรอก
เออเดี๋ยวคอยจะซื้อมาให้เจ้าหรอกสน
อ่า สะออดจะสองขวดเลยแหล้วแปลงแซงอยู่นี่
คนไทยเนาะอันนี้ก็ได้
อ๋อบาทนี่
เอายังมา
โอ้
อันนี้นะมันกินแหงกันนะมัน
นั่งด้วย
โอ้ยหัวหน้าคือนาฬิกาซื้อร้านไหนเดี๋ยวนี้
ค่อยถามไอ้มาร์กว่าเจ้าโพดเหรอวะ
บ่ได้เกี่ยวกับนาฬิกามันฟลมพัดแหงบ่แหง
อืม โอ้นาฬิกา
คือว่ากันดังวะ
ท่านเหม็นเขียนว่า
ได้กินอันนี้วะอันสองขวดนี่วะนี่คือว่าคือแน่นอนวะพาไปซื้อในนาฬิการ้านเนี่ย
อืมเออ
ขวดนึงเอามาเมื่อคืนยัง
แก้ว เสียแก้วมัน
อืม
อยู่เด้อ
เคาะกันก้องแรงอะนะ
โอ้
มาโลดมาสัญญาณมาแล้ว
โบสเลยไปเอาแก้วสิ
ขนาดยกคุ้มใต้ผุนลมพัดไปทั้งผุนเนาะกินหอมเนาะ
บอกแล้วจับแก้วดัง
คุ้มใต้ก็คุ้มเหนือคุ้มเหนือยังว่าโทษได้เลย
อืม โอ้ เออ
คุ้มใต้นี่ที่มาได้จังไง
เอาอันไหนก่อนเอาอันไหนก่อน
ปาดบาดนี่
เอาอันไหนก่อน
มีน้ำยา
ช่องอันไหน
เอาสีแดงมันก้อนอันนี้เจ้าเคยกินแล้ว
โอ้เป็นแต่แซ่บเลยเขาเจ้า
เอออีหยังลิ้นจีป่ะเนี่ยต่างยัง
ลิ้นจี่ เอออันนั้นลูกมอน
โอ้ของแท้ไป
ถือวางเลยเขาเขาไม่ว่าละ
พูดเปิดขวดก็คืออยู่ล่ะ
อืมเอา
อืม
ดึงเลยดึงเลย
น้ำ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 ใส่น้ำใส่
นี่
น้ำใส่พอแล้วพอแล้ว
ที่เนี่ยกินเที่ยวคือปวดเที่ยว
เจ้าเนื้อเอาน้ำ
พอแล้วพอแล้ว
ฉะนั้น
เอาวะเอา
เขาพูดไปให้เรา
เอาลองก่อนดู
โอ้ลองเบิกก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
ตายก็ตายก่อนละมึง
นี่ค่ะ ว่าดีเก่ใหญ่เพิ่นมา
ตายก็มันตายก่อนมึงน่ะ บนว่ามันดีได้เพื่อขอให้มันกินก่อน
บำรุงร่างกายนะลูกพี่
ยาก็หาอันเราก็หาแต่
อืม ค่าห้านก็กินมาเลย
นี่แน่มากแน่มาก
อืม
โอ้แซ่บอยู่เด้
แซ่บอยู่บ่
ไว้แล้วถอน
กับเมื่อนั้นแหละเมื่อที่เจ้าว่าส่งมาละเจ๊น้อง
โอ้
ข้ามันบ่ตายเพื่อข้ามาอีก
เหรอ
ไอ้เทพ
โอ้เป็นตาแซ่บ
อ่าเข้ามาเข้ามาวันนี้
ท่านตายข่อยก็บังมักตายแล้ว
เราจะเป็นผู้รัก
กิน
คือสิแสบมาหู
เขาก็นั่งก่อนปะ
เอากินได้ยาลีลาเขา
โอ้ยอย่าลีลาเลยแน่ขันเย็น
เออ
นั่งกูนั่งคันนี้มา
ให้เนี่ย
เข้าวงการนี่แล้วออกยาก
ว่า
ให้กูนั่งทันไหม
เนาะ
เอานั่งไทแม่
กูนั่งกินน้ำกินไม่กินแล้วกูดูกูพอกูนั่งกิน
จะออกมาหยัง
นั่งหันก็ได้
กินกับผู้เฒ่าผู้แก่ตัวจังแซ่บเนาะ
กูนั่งกินน้ำกินซื่อๆ
โอ้แซ่บแซ่บ
ดินบายเหรอยายน้อยออกเลยบัด
อืม
แซ่บอยู่นะ
กูไม่อยากกินอะไรกูนี่หากล้อง
แซ่บแซ่บแซ่บ
นี่ห่างกล้องกินเลย
ตักเอาแกงมาไม่ยายเหรอ้
โอ
หาละ
กินไวน์มาเลย
ซื้อแก้วเป็ดมา
คนละข้างมั้งเท่า
ที่อันทายไปให้อันลูกกูเบิ่งแน่เอานี่ก้อนเลยแหละ
มีแจ้วเป็ดกับบืด
เอารีบไป
เลี้ยงไปดีแหละได้ทุกคนมาต้องไง
โอ้เข่าว่าเหลียวเบิ่งเลยบัดนี้ได้จับแก้วแล้วบัดนี้
ก็ให้มาเข้ากันไง อืมเอาหันแหละมาแล้วหันเขาห้องมาแล้ว
กินข้าว กินข้าวแล้วกินไวน์มันก็บ่ได้ประโยชน์อหย่าง
แม่นเขาต้องกินก่อนนี่ได้กินแล้วนี่
เออ
แม่น
ตั้งเฝ้ายกนั่งท่าอยู่นี่
พอดีแหละหันมาไป
บัดบัดได้กินไว้แล้วบัดวางฮอตปันเข้า
ว่าที่เปิดแต่คนเดียวคนละขวดน่ะแต่เมื่อวานบ่มีหมู่เนาะ
มาเด้อมาเด้อ
ขวดได้เดี๋ยวนี้
แล้วก็ขวดถูกหัว
ข่อยว่าค่อยๆหนึ่งเจ้าก็ได้ยินไหมเดี๋ยวนี้ข่อยว่าบัดจะถือป้าข่อยว่า
ได้ยินนี่
มามา
ธรรมดานี่ว่าค่อยๆเลย
ข่อยได้ยินเสียงแก้วอยู่ข่อยว่า
มามาพ่อตู้
คุยกันยังน้ำก้นมาเฉย
เออ
เอา
ว่ายายน้อยคือมากินคนเดียวอยู่นี่บัดนี้
อันนี้อันนี้ลูกน้อยอะไรกันนะทำไมคุณ
กินกูกินมันกินกินแล้ว
วะเออเอาบัดนี้แซ่บแซ่บบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว
น้ำปลาปะ
บายก้อยแล้วเห็นบ่
น้ำปลาจังหน่อยปะ
<laughs> บายค่อยแล้วจะได้กินข้าวกินน้ำแล้วบัดนี้
แจงอันนี้ น้ำปลาจังหน่อยปะ
เอา
อันใดจาง
อืมจานเลย
แจงนี่
จางกระสิบใส่ซะบ่
ตุ้มนุ่มกันคือเก่าแล้วพอดี
บอทุ่มเจ้าขนาดทุกข่อย
สิบโลดข่อยก็ซ้ำกันแหละกับเจ้าหั่นน่ะ
บรรยากาศ กับพอดีฟ้า
แล้วแต่ทุกเจ้า
พอดีครึมๆเนาะ
นิดนึงจางนิดนึงแต่ว่าเพื่อคนกินเค็ม
พอดีครึมๆฮะ
เอาว่าคนกินจืด
โอเคบัดนี้